สวัสดีครับเพื่อนๆในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าการทำงานของเครื่อง n a s เซ n นลล์กันนะครับจริงๆแล้วนอกจากเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของ แอปพลิเคชันต่างๆที่เราตั้งค่าไปนะครับการทำงานของเครื่องก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่ากันนะครับที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็มาตั้งค่าแล้วก็มันดูแลบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับในเอพิโซดนี้นะครับผมก็จะพาไปดูเมนูการตั้งค่าการทำงานของเครื่องนะครับ <c oughs> เพื่อที่ว่าเราจะปรับให้สามารถเข้ากับการทำงานของเราได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปในเข้าไปใน s y n นอร์ล <Sen ology S 2> นะครับนะครับผมก็พอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ File station ผมก็มาเลือกที่ Control Panel นะครับนะครับหลังจากนั้นแท็บลงมาเลยครับแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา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 ครับแล้วก็เลื่อนลูกศร Control Panel List Clickable Button Info Center Control Panel List Clickable Button Login Portal Control Panel List Clickable Button Regional Options Control Panel List Clickable Button Notification Control Panel List Clickable Button Hardware and Power Here we Hardware and Power นะครับ. โอเคนะครับเอ็ดเทลไปเลยครับพอเราเลือกฮาร์ดแวร์แอนด์พาวเวอร์เสร็จแล้วผมจะกดเหมือนจะเป็นโฟกัสโหมดนะครับเราก็ปรับให้มันเป็นเบราว์โหมดแล้วก็กด F ลงมาเลยนแลนะครับก็จะมี General Tab นะครับตรงแท็บที่เราจะต้องตั้งค่านะครับก็จะมี Power Schedule นะครับ General, general ก็คือการตั้งค่าทั่วไป Power Schedule ก็คือการตั้งค่าตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องนะครับ Tab Collapse HDD Hibernation ตัว Tab HDD Hibernation ก็คือการ Standby นะครับการเข้าโหมด Standby หรือโหมดพักของฮาร์ดดิสนะครับ Tab Collapse QPS ตัว QPS นะครับตัว QPS เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเบื้องต้นเราอยู่ที่ General นะครับ General ตัว แท็บของ general มีอะไรตั้งค่าบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน memory compression memory Comp นะครับการบีบบัดของ memory checkbox checked clickable enable memory compression to improve system responsiveness <_ ynı> ก็เข้าแนะนำให้ enable <_ interpret ation> เปิดการใช้งานตัว memory compression mm hmm. เพื่อที่จะให้การตอบโต้ต sandwich, หรือว่าการตอบอาการทำงานเนี่ยมีผลที่ มีประสิทธิภาพนะครับ Out of grouping, grouping clickable. Power recovery. Check box not checked Power recovery นะครับก็ตรงนี้นะครับเดี๋ยว Clickable. Restart automatically when power supply issue is fixed ก็จะมีในเรื่องของการตั้งค่านะครับว่าให้มัน restart Rest is อัตโนมัติเวลาที่ตัว Power supply ได้ถูก

เป็นไฟวอล์นะครับ check box not ผมจะเช็กไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแลนสองเนี่ยไม่ได้ใช้งานนะครับเดี๋ยว Note h e n power s u p p l Note w a t u of wall enabled the system will enable the feature restart a u t o m a t i c a l l นะครับถ้าถ้าตัวนี้นะครับตัววอร์มเนี่ยอนอนบนะครับตัวฟีเจอร์หรืออะไรต่างๆนะครับก็จะมีการวก คุณสมบัติพวกอะไรต่างๆเขาจะมีการรีสตาร์ทอัตโนมัตินะครับ control. When the following situations occur. อันนี้ก็จะเป็นบีบคอนโทรนะครับบีบคอนโทรเสียงบีบนะครับเพื่อนๆก็จะช่วยให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับเวลาเกิดสถานการณ์ต่างๆนะครับขึ้นมันก็จะมีเสียงบีบแจ้งเตือน Check check box umer า Clickableing Funs คล k check box checked clickable cooling fan malfunctions cooling fan malfunction นะครับเดี๋ยวผมลองดูแปลดูนะครับว่าเป็นว่าแปลว่าอะไรพัดลมระบายความร้อนทำงานผิดปกติอ่าโอเคนะครับพัดลมที่ทำงานนะครับพัดลมระบายความร้อนทำงานผิดปกตินะครับ Clickable. checkbox checked Click <able. S 1> ให้มันแจ้งเตือนให้มันมีเสียงบีบ cooling fan <right. S 2> mouth checkbox checked i c ิกได volume or SSD cache is abnormal c i c k a b l e volume or SSD cache is abnormal พวกนี้นะครับ volume หรือ SSD cache นะครับเรื่องของพวกการรับส่งพวกฮาร์ดดิสต์ eat, นะครับผิดปกตินะครับ Clickable checkbox checked นะครับเราก็จะให้มันแจ้งเตือนให้มันบีบแจ้งเตือนด้วย c i c k a b l e volume or SSD checkbox checked i c ิกได system powers on check System Power On ก็คือเวลาเปิดนะครับเปิดพร้อมใช้งานให้มันแจ้งเตือนด้วยเสียงบีบ Checkbox checked clickable System shuts down after pressing power button uh, System shut down after press, uh, press power button ก็คือเวลาเราสั่งปิดเครื่องด้วยการกดปุ่มนะครับให้มันมีเสียง Reason for current beep none System reason for current beep clickable button n o n a v a i l a b l e mute out of grouping grouping clickable fan speed mode ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าตัวแฟนสปีดนะครับก็คือการความเร็วรอบของพัดลมนะครับที่ใช้งาน Radio button not checked Full speed mode fan operates at full speed keeping the system cooler but producing more noise ตัวนี้นะครับตัวแรกจะเป็นแฟนสปีดแฟนสปีดโหมดนะครับก็จะเป็น Radio button n f u speed Full speed mode นะครับ Full speed mode ก็คือความเร็วเต็มที่เลยนะครับแต่ตัวนี้มันจะทำให้เครื่องทำงานเสียงดังแต่ว่ามันก็จะทำให้เครื่องเย็นนะครับเครื่องกันเครื่องไม่ร้อนก็อันนี้ก็จะเป็น cooler สปีดแบบ Radio Button not checked cool mode fan operates at higher speed High Speed นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบแบบ High Speed ก็คือ <c oughs> พัดลมก็ยังเร็วอยู่ครับแล้วก็มีเสียงรบกวนบ้างเล็กน้อยนะครับคลิกแบบ cool mode Fan operates at higher speed Radio Button checked quiet mode fan operates at lower speed Producing less noise but the system might become warmer ก็อันนี้ก็จะเป็น fan radio check. Quiet mode. Fan lower speed lower speed นะครับ lower speed เขาก็บอกว่าตัวเนี้ยพัดลมจะเสียงเบานะครับแล้วก็การทำงานก็จะอาจจะทำให้เครื่องร้อนได้บ้างนะครับก็ปกตินะครับก็เขาก็จะตั้งอยู่ที่ตัว lower speed เดี๋ยวผมจะ fan o cool mode clickable radio button not checked อ่ะผมจะปรับไว้ที่ประมาณปกติอลองเช็ค full <Check ed. S 2> speed m o ดูครับ <Check ed. S 2> เพื่อนๆว่ามันจะดังแรงขนาดไหน,น cool. ต่อมา left light control นะครับ left lightness control ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของแสงนะครับแสง จอ LED นะครับอยู่ในระดับ3นะครับ Set Schedule นะตัวนี้ก็คือเราสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ Out grouping, reset. Apply. ก็จะมี Reset Reset ก็คือ Reset ให้มันคืนค่านะครับ Apply ก็คือ,อเลือกการตั้งค่าผมก็จะเลือก Apply นะครับลองดูนะครับ เลือกแอปพลก็พัดลมก็ไม่ได้แรงมากนะครับเพื่อนพัดลมก็ถ้าไม่สังเกตก็ไม่ไม,ไม่ไม่รู้ครับว่ามันเป็นเสียงอะไรครับก็ก็ผมก็ว่าโอเค,ดคเดี๋ยวผมก็จะปรับไว้เพื่อจะปรับไว้สูงสุดเลยเพื่อความเย็นนะครับเพื่อความเย็น แล้วก็ทําให้เครื่องทํางานได้สมุดอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ general tab นะครับ general tab power schedule อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตั้งเวลาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาแนะนําเพิ่มเติมแล้วกันเดี๋ยวทําให้คลิปยาว s o d s d h e d e r n a t e ก็คือเรื่องของการ uh, standby หรือการ h ไฮบรเนตของ h a r d ดดิสนะครับ QPS ก็น่าจะเป็นพวก พวกแหลกพวก UPS พวกอะไรต่างๆ,ๆนะครับ <Bl ank. S 1> ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาแนะนําเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอันนี้ผมก็แนะนําตั้งค่าพื้นฐานก่อนโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ